สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องปรุงกันไปนะคะ วันนี้เรามาทำขนมเทียนกันนะคะ ค่ะขั้นตอนการทำจะมี2ส่วนนะคะ ก็คือในส่วนของการทำไส้ แล้วก็จะเป็นในส่วนของการทำตัวขนมนะคะ ส่วนผสมก็จะตามภาพเลยนะคะ ค่ะมาเริ่มกันที่ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ก็คือจะเป็นในส่วนของการทำไส้ขนมนะคะ เราก็จะหั่นหมูแล้วก็ตัวจันอับนะคะ ค่ะ แล้วก็ใส่ส่วนผสมทั้งหมดเข้าด้วยกันนะคะ หลังจากที่เราใส่ส่วนผสมทั้งหมดแล้วนะคะ เราก็จะนำไปคั่วบนเตาไฟนะคะ สักพักหนึ่งนะคะ ค่ะหลังจากคั่วได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะนำตัวไส้ไปพักวางไว้นะคะ ค่ะหลังจากเราเตรียมไส้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาเตรียมในส่วนของแป้งนะคะ ก็คือการนวดแป้งนั่นเองนะคะ ค่ะเราก็เริ่มใส่แป้งข้าวเหนียวลงไปนะคะ แล้วก็จะมีน้ำตาลนะคะ น้ำตาลก็คือละลายให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เป็นน้ำเชื่อมก็ได้นะคะ แล้วก็พอหลังจากใส่น้ำตาลใส่แป้งแล้วก็ตามด้วยหัวกะทินะคะ ค่ะ แล้วก็นวดไปสักพักหนึ่งนะคะ ค่ะพอนวดได้สักพักเราก็จะตามด้วยน้ำมันพืช3ช้อนโต๊ะนะคะ นวดจนฝาเนื้อแป้งจะนุ่มนะคะ หรือว่าได้ตามภาพนะคะค่ะหลังจากนั้นเราก็จะนำมาห่อนะคะ ก็คือรองด้วยแป้งชั้นนอกนะคะ แล้วก็ตามด้วยไส้นะคะ ใส่เข้าไปนะคะ เน้นไส้ให้เยอะนะคะ ก็อันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ความชอบของแต่ละคนนะคะ ค่ะสำหรับขั้นตอนการห่อก็จะตามภาพวิดีโอเลยนะคะ ก็คือปั้นเป็นก้อนกลมๆแล้วก็เอามาใส่ใน ใบกล้วยนะคะ ค่ะ ลักษณะก็จะเป็นตามภาพเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ขั้นตอนการทำไม่ได้ยุ่งยากเลยนะคะ ค่ะสำหรับใครที่ต้องการทดลองทำก็คือทำตามคลิปวิดีโอได้เลยนะคะ พอหลังจากเราห่อเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำตัวขนมนะคะไปนึ่งนะคะ โดยใช้ประมาณ 30 นาทีนะคะ ในการนึ่งบนเตานะคะ ค่ะสำหรับการทำขนมเทียนวันนี้ก็จบเรียบร้อยแล้วนะคะ ฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ